ตะไคร้ที่เราปลูกไปนานๆเนี่ย มันก็จะขึ้นโคน แก่ใบก็เริ่มตาย ส่วนมากเราก็จะ ขุดไปปลูกใหม่ แต่วิธีของจอยจ้อยนี่ คือไม่ต้องเผาที่กอเดิมเนี่ย เผาให้หมด เผาเลย เผาแล้วก็รดน้ำ นี่เผาใหม่ๆ ใครมีวิธีปลูก ยังไงก็ ลองเอามา แข่งกันดู สู้ของช่องจอยจ้อยได้หรือเปล่า ถั่วไม่มั่วนิ่ม งามเท่ๆ ไม่ต้องกลัวมันตายนะ แต่เราต้องรดน้ำ ไม่ใช่ เอาฮา ทำคลิปให้ตลก อืม ดูรังปลวกนี่ สวยจังเลย ปลวกแถวนี้พยายาม จะเอาดินน่ะไปหุ้มในสิ่งที่เขาจะกินน่ะ เหมือนคลิปก่อนๆที่ เขาพยายามเอาไปหุ้มต้นมะขามเทศอ่ะ อ่าเริ่มไหม้แล้ว นี่นี่ อืม เดี๋ยวเขาหุ้มไม่สำเร็จ ดินสไลด์ลงมา แก้ว มีหลักฐานอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ทำแล้วมันดีวิธีเผามัน ให้ดูนี่เนี่ย มันขึ้นโคนมันก็จะใช้ไม่ได้ ส่วนมากเราก็จะขุด ไปปลูกใหม่ แก้ว สูตรแห่งจอยจ้อย รู้โดยบังเอิญหรอก จุดใบไม้แล้วมันก็ลาม คล้ายปวกแถวเนี้ย แต่ก็เห็ดโคนดอกใหญ่ดี นี่ น่ารักเลย เขาจะกินอะไรเขาจะเอาดินมาหุ้มไว้หมด หลักฐานว่าอันนี้หุ้มยังไม่ทันหมด อย่าลืมพอเผาเขาแล้วก็ต้องรดน้ำ อุ้ยตายตัวอะไร เหรอ อ้าวโทษโทษโทษ โอ๊ย มาไงอะ โอ้นางตะไคร้ เป็นไรเปล่าตัวเอง โทษ นี่รดน้ำก็จะเป็นแบบนี้พอรดน้ำเขา แทนแทน ตามมาดูผลงาน <coughs> แตกใบใหม่สวยจุงเบย มีถั่วดาวอินคาด้วยแต่พุ่มไม่ใหญ่ แก้ว ต่อไป ในวันข้างหน้า ผู้คนก็จะเอาวิธีการปลูกตะไคร้ใหม่ ของช่องจอยจ้อยไปเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ ไม่ยุ่งยาก การปลูกตะไคร้ไทยดังไกลไปทั่วโลก นี่แหละ งามที่สุด แปลกที่สุดของช่องจอยจ้อย แม้จะไม่เหมือนใคร แต่มันก็ได้ผลนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆด้วย เอาไว้พบกันใหม่ คลิปหน้า จะมาดูว่า จะมีไอเดียอะไร แปลกๆดีๆ แบบทำแล้วใช้ได้ผลจริงมาฝากท่านผู้ชม โชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆ สุขภาพดีทั่วหน้าทุกคน Happy New Year สวัสดีปีใหม่จากใจช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ